ชาวอำเภอวังไซพูน ในการจัดงานครั้งนี้ต้องขอขอบคุณเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้โปรดกล่าวเปิดงาน
ส่วนราชการ นะครับแล้วก็เพื่อนข้าราชการของอำเภอวังไทรพูนขอบคุณมากนะครับ บอกพวกเราผมเคยพูดในวันที่มาประชุมกำนันไปอยู่พะเยากัน3 เดือน 4 เดือนจะได้เข้ามาเยี่ยมบ้านกรุงเทพเลยนะครับ มันกลางทางพอดีผมวัดกิโลแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปถึงพะเยาเนี่ยมันไปอีกครึ่งทางนั้นจริงๆตอนนั้นไม่รู้หรอกครับว่าที่นี่คือวังทรายพูนเป็นความใฝ่ฝันนะครับบอกว่าถ้ารับราชการต่อไป เอามีดไปกบมันหลอก เฮ้ย
นะครับ ตัดริบบิ้นนะครับ
ตัดนะ ปล่อยได้เลยครับ
นะครับ ท่านที่สองนะครับท่าน
ย้อนยุคนี้ยุคไหนเนี่ย เอ้าสวัสดีครับ อันนี้คุกไม้
นิทรรศการของ เทศบาลตำบลหนองปล้องนะครับโดยท่านนายกประจำ ใครกินก็โชคดีครับ
อย่างพี่ต้อง20 โล
ปั๊บนะครับกาแฟโบราณจากอบตหนองปลาไหลนะครับแก้วละ5 บาท ขอเสียงอบตหนองพระหน่อยเร็ว
ราชการอีกทั้งสมาคมครูอำเภอวังไซพูน ได้
หยิบสากขึ้นมาก็เช็ดตูด3 ครั้ง
ทีมงานของตัวเองนะคะมีความพร้อมเพรียงขนาดไหนนะคะส่วนรสชาติ
แล้วจะเป็นลมแล้ว พี่พูดต่อ ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงขอเสียงหน่อย ไม่น่า แตงโม กินรู้สึกจะไม่ได้ยินเราแล้ว
เป็นแตงโมปลอดสารพิษนะคะ เราจะคัดเลือกจาก
ระวังติดคอนะครับพักยาระวังติดคอ กินใหญ่เลยครับ เพราะอดข้าวเหมือนกับเมื่อวานเย็น แม่อร่อยไหมมันจริงๆหวานกรอบ จะไปเอาลงตกข่าวนะฮะเขามีข่าวนอกลู่สะเก็ดข่าว พระไม่ยอมใคร น้องป้องบอกสบายสบายเลยออกไม่ด้วย กินมากพี่ไม่กำลังเลือกกูจะเอาชิ้นเล็กที่ไหนวะเพราะว่าชิ้นใหญ่ว่าหนองป้องสุภาพบุรุษจะเหลือแค่4 ชิ้นแล้ว และก็ทำท่าพระอืดพระอม กระโดดขึ้น หยุดครับหยุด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 เอาหันหลังไปด้าน สอง เทศบาลมาแล้วโอ้โหนี่หนุ่มรูปหล่อแห่งเทศบาลไซพูนมา ขอเชิญตัวแทนครับอบต.หนองปลาไหลครับหนึ่งท่าน